สวัสดีครับ พบกับเช้าวันจันทร์ที่ สี่ สิงหา สองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดี พุทธคุณสูง อี พี ที่ แปดสิบห้า นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองประดับด้วยเม็ดเพชรสวยๆกันเลยนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ พิมพ์สวยๆกันเลยนะครับ เป็นพระเก่าๆนะครับ ด้านหลังก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ จะเป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ แตกลายงาสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สองก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆกันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ พิมพ์สวยๆกันเลยนะครับ องค์นี้แตกลายงาสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ ด้านหลังจะมีอักขระด้วยนะครับ ขององค์ที่สองนะครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ แตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ จะมีอักขระของอาจารย์ท่านด้วยนะครับ ด้านหน้าขององค์ที่สี่นะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนกันเลยนะครับ แตกลายงาสวยๆนะครับ เป็นพระเก่านะครับ ด้านหลังขององค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์สวยๆนะครับ องค์นี้ เนื้อสวยๆนะครับ แตกลายงาสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ เป็นพระเก่านะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแก่นๆกันเลยนะครับ เนื้อแห้งๆกันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการทุกองค์นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีอักขระนะครับ ด้านหลังขององค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าๆแก่นๆนะครับ เนื้อแห้งๆนะครับ จะแตกลายงาสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์นี้ เนื้อสวยๆพิมพ์สวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับประดับด้วยเม็ดเพชรสวยๆกันเลยนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ แตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ด้านหลังก็จะมีอักขระเหมือนกันนะครับขององค์ที่เจ็ดนะครับ ด้านหลังก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ องค์นี้พิมพ์สวยๆกันเลยนะครับเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อเก่าๆแห้งๆกันนะครับ พิมพ์สวยๆนะครับเนื้อสวยๆนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับองค์ที่แปดนะครับ แตกลายงาสวยๆนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่แปดนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้านะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับแตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับแตกลายงาประมาณนี้กันเลยนะครับ ด้านหลังก็จะแตกลายงาประมาณนี้กันเลยนะครับองค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับแตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบนะครับ ก็จะแตกลายงาสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ พิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ปิดท้ายกับวันนี้องค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้พิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆกันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองประดับด้วยเม็ดเพชรสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนปิดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมดสิบสององค์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ